สวัสดีทุกท่านครับ สยามฮวงจุ้ยวันนี้ได้มีลูกศิษย์หลายท่านนำโฉนดที่ดินมาให้อาจารย์แชมป์ได้ทำพิธีปลุกเสกโฉนดเพื่อทำการขายที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ครับ วิชาปลุกเสกโฉนดที่ดินตามศาสตร์ฮวงจุ้ย เป็นพิธีกรรมโบราณที่อัญเชิญองค์เง็กเซียนฮ่องเต้และเทพเจ้าศาสตร์ฮวงจุ้ยลงมาทำพิธี ซึ่งปัจจุบันมีเพียงอาจารย์แชมป์เพียงคนเดียวที่ทำพิธีปลุกเสกโฉนดตามตำราฮวงจุ้ยครับ โดยพิธีนี้จะต้องทำการอัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายลงอาญาสิทธิ์ เปิดที่เปิดทาง โดยผู้ที่นำโฉนดมาทำพิธีปลุกเสกนั้น จะต้องอธิษฐานบนบานว่า หากขายที่ดินได้แล้ว รายได้ส่วนหนึ่งจะนำมาทำบุญทำกุศล เพื่อเป็นการร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับองค์เทพทั้งหลาย ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ที่ทำการขายอสังหาริมทรัพย์นั้น สามารถขายได้รวดเร็วขึ้นครับ อาจารย์แชมป์มีชื่อเสียงในด้านการปลุกเสกโฉนดที่ดินเป็นอย่างมากนะครับ เคยมีลูกศิษย์ของอาจารย์ได้นำโฉนดที่ดินมาให้อาจารย์ทำพิธีปลุกเสก จนในที่สุดลูกศิษย์ผู้นั้นก็ได้ขายที่ดินพร้อมรีสอร์ทระดับพันล้านได้อย่างรวดเร็ว และนอกจากนี้ยังมีลูกศิษย์จากต่างประเทศมากมาย เคยนำโฉนดมาให้อาจารย์ปลุกเสกให้ จนสามารถขายที่ดินได้อย่างง่ายดาย พิธีปลุกเสกโฉนดนี้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำพิธีแต่อย่างใด สามารถทำออนไลน์ได้แบบสะดวก โดยท่านที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาทำพิธีได้ที่อาจารย์แชมป์สยามฮวงจุ้ยได้ทุกช่องทางเลยครับ สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องอาจารย์แชมป์สยามฮวงจุ้ยกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ